ครับ สวัสดีครับ วันนี้บูมสุพรรณนะครับ จะมารีวิวนะครับ รุ่นชนะจนรวยตลอดเสือหนึ่งของพี่ป้อมสกลนะ เป็นหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับ พอดีแบ่งมาสามรุ่นด้วยกันนะครับ นะ แบ่งไว้นานแล้ว ตอนนี้ราคาขึ้นอยู่ในช่วงราคา หนึ่งพัน บาทนะต่อรุ่นนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าที่ผมได้มาสามองค์เนี่ยจะเป็นเนื้ออะไรบ้างครับ มาดูกันครับองค์แรกครับพี่ นี่เป็นซีนเดิมๆนะครับ ซีนเดิมๆ รายการที่สิบก็คือรายการลุ้นนะครับ มาลุ้นนะพี่นี่ ชนะจนรวยตลอดนะครับ เสือหนึ่งครับ หลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนคร นครราชสีมานะ หรือโคราชนะครับ ออกปีหกสี่นะ ปลุกเสกน่าจะช่วงวันที่สามสิบเอ็ด กันยายนนี้เองนะครับ มาดูกันพี่ โอ้โหพี่ นี่เป็นเสือแดงด้วยนะ ลงยาแดงครับ เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าต้องมาดูกันครับ เป็นเนื้อเงิน โอ้โห เขียวแดงนะพี่นะ สวยมากๆครับรุ่นนี้นะ ผมเพิ่งได้มานะ จองไว้นานแล้วนะครับ เป็นเนื้อ เนื้ออัปปาก้าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ นะ โอ้โห แกะบล็อกได้คมชัดลึกมากครับ ลงยาจีวรเหลือง ลงยาเขียวคุ้ยพื้นนะครับ อันนี้เป็นยาเขียวคุ้ยพื้นนะ ยาเย็นสวยมากๆครับพี่ เป็นยาเย็นสวยมากๆเลยนะพี่นะ นี่เป็นยันจีนนะ ยันจีน โอ้โห สวยมากครับ รุ่นแรกนี่สวยมากเลยนะ เป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะ มาดูเลขโค้ดกันพี่ รุ่นนี้เลขโค้ดตรงไหนไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่เลขโค้ด อ่ะ อันนี้เขียนว่าเฮงครับ นะ เสือนี่สวยมากครับ เนื้ออัปปาก้านี่สวยมากครับ number สี่เจ็ดเก้าครับ ลงท้ายด้วยเก้าครับ สี่เจ็ดเก้านะ เลขมงคลเลยนะ สี่เจ็ดเก้าครับ โอ้โห นี่ ชนะจนรวยตลอดครับ ชนะจนรวยตลอดครับ เสือนี่สวยมากครับ เสือนี่ดุมากเลยพี่ รุ่นนี้ นะ โอ้โห ลงยาเย็น นี่ดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญแบบนี้นะพี่นะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ นะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูใบรายการนะ ถ้าโชคดีก็เป็นเนื้อเงิน เออ นะ อ่ะมาดูต่อครับ รุ่นที่สองนะครับ อืมจองมาสามร้อยห้าสิบค่าส่ง น่าจะหกสิบมั้ง นะตอนนี้เห็นเขาเปิดไลฟ์กันลุ้นละพันแล้วพี่นะลุ้นละพันแล้วนะ สายนี้นะสร้างพระไม่เยอะแล้วก็ โอ้โหคนเล่นเยอะมากสายนี้นะ มาดูครับพี่อยากได้เนื้อเงินจังเลย มาครับพี่โอ้โหเนื้ออะไรพี่เนื้อมหาชนวนครับ เนื้อมหาชนวนนะ ป้าบเขาให้โอ้โหรัญญาเขียวเหนียวซับอีกแล้วพี่เออผมนี่เกิดวันพุธนะได้แต่ยาเขียวพี่นี่ เนื้อเหมือนเนื้อทองทิพย์เลยพี่เนื้อทองทิพย์นะ ไม่แน่ใจนะต้องดูข้างเหรียญ ไม่ทองทิพย์ก็มหาชนวนอะเหลืองๆเนี้ย น่าจะมหาชนวนมากกว่าพี่ นะจมูกร้อยอีกแล้วครับจมูกร้อยไม่มีเฉาะนะนี่ จมูกร้อยเลยพี่นี่ นะ สวยๆโด่งๆอ่ะพี่ ยาเขียวเหนียวซับอีกแล้วพี่ นี่โอ้โหดูด้านหลังดู number กันดีกว่า น่าจะมหาชนวนครับโค้ดเฮง นะ number หกสามเจ็ดครับหกสามเจ็ดนะนี่ โอ้เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่เหรียญรุ่นนี้นะ จุดสังเกตเยอะมากเลยนะ เส้นขนแมวเนี่ยครับพี่ ขอบเหรียญนี่เป็น วนๆเลยนะเวลาแกะบล็อกนี่เป็นวนๆเลยพี่ ไปนะ โอ้มีแต่สีเขียวนะ อ่ะมาดูลุ้นสุดท้ายครับพี่หมดแล้วพี่ อ่ะ จริงๆผมเอาไปขายได้ลุ้นละพันเลยนะเนี่ยแต่ไม่เอาพี่แกะดีกว่าเผื่อได้เนื้อเงินนะ ได้เนื้อเงินก็รวยเลยพี่ น่าจะสามพันสี่พันนะเนื้อเงินรุ่นนี้ ไปดูตัวโอ้ยอย่าบอกว่าหน้ากากทองนะพี่ เฮ้ย อย่าบอกว่าหน้ากากทองนะพี่นะ จะท่วมนะจะท่วมนะโอ้โหพี่ งานหน้ากากปะเนี่ย ยาแดงอีกแล้วพี่ ได้ยาแดงนะเป็นมหาชนวนนะพี่โอ้ย ได้มหาชนวนอีกแล้วนะตกใจนึกว่าหน้ากากทอง ธรรมดาครับอันนี้ธรรมดาครับพี่ นี่สวยมากครับสวยมากครับ นะ ลงยาแดงคุยพื้น ลงยาแดงคุยพื้นนะใครสนใจติดต่อได้นะพี่ผมเอาเหรียญละแปดร้อยนะชอบองค์ไหนนะ นี่โอ้โหสวยจัดพี่ number สามสี่เรียงขึ้นด้วยครับ number สามสิบสี่ครับนะ โอ้โหสวยจัดพี่นะ จบการไลฟ์แล้วพี่นะ ใครจะเอานะเหรียญละแปดร้อยนะสนใจติดต่อมาได้เลยครับนะในอิน ใน inbox นะแล้วก็ขอเบอร์ติดต่อได้เลยนะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่จบไลฟ์แล้วครับ